อืม
อาจจะปุ๊บหมุนหมุนโชว์ไปทีนึง
โอ้ยเวียนหัว
นูบ
ไงสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสร้างเจ้าหัวชักโครกกันนะเนี่ย Skibidi Skibidi yes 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 ไงเริ่มจากการสร้างหัวชักโครกกันเลยที่หัวมันก็ตามมานะนี่ขอสร้างเป็นรูปชักโครกก่อนแล้วกันนะดูให้มันชักโครกแล้วกันนะครับนี่นี่ไงเป็นชักโครกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะวางเป็นขอบไงให้มันดูเป็นหัวชักโครกแล้ววางน้ำลงไปด้วยไงนี่แล้วจากนั้นก็สร้างหัวออกมาเลยไงเป็นหัว noob เลยไงล่ะไงไอ้มันดูดีให้เหมือนหน้าตาตัวเองหน่อยไงมันสยองสยองหน่อยมีเล็บลิ้นอย่างเงี้ยยังมีน้ำมีน้ำตังเติมคงตรงคลิปไปด้วยไงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาสร้างในต่อดีกว่านะนี่ข้างในบ้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยไงนี่ไงสร้างเป็นแบบหินโง่ๆกระจอกกระจอกไปเลยอย่าไปกลัวนะห้องน้ำนี่เป็นเหมือนห้องน้ำไงนี่วางมาเลยเงี้ย น่านอนจริงเลยอ่ะวางไฟเนี่ยวางให้มันเหมือนวางต้นมงต้นไม้วางหัวตัวเองเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแหละครับ Skibidi ของ noob
และนี่ก็เป็น Skibidi ของนูบเป็นการสร้างที่เหมือนมากๆทั้งการออกแบบภายนอกและการออกแบบภายในเป็นบ้าน Skibidi ที่น่าอยู่จริงๆดูจากภายนอกแล้วอาจจะน่ากลัวแต่ภายในนั้นนูบเขาบอกว่าน่าอยู่มากๆคุณผู้ชมคิดว่าเต็มสิบเท่าไหร่เอ่ยอย่าลืมให้คะแนนกับบ้าน Skibidi ของนูบเลยนะครับผม วางหัว professional ไว้ด้วย
เนี่ยแหละครับบ้านของนูบไงเท่ไหมเอ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับนูบด้วยนะครับเนี่ย ไปดีกว่าไปอยู่บ้านแหละ
Professional อ่าฮ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันตั้งนานเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปสร้างเจ้าบ้านหัวชักโครกกันดีกว่านะเริ่มจากการทำชักโครกกันเลยเอาใหญ่ๆเลยชักโครกแบบหรูๆเลยไม่เหมือนไอ้นูบนะเดี๋ยวผมจะสร้างมันดูใหญ่ๆอลังการงานสร้างไปเลยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเก็บเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะวางเป็นน้ำแล้วก็คนเปิดฝาชักโครกนี้ไว้หลังจากนั้นก็จะวางเป็นฝาชักโครกตรงนี้ที่หนึ่งและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมจะวางขี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อมีคนจะมาเข้ามาดูอ่ะเพื่อความเท่ผมจะสร้างทิชชู่ตรงนี้ด้วยเริ่มสวยแล้วใช่ไหมล่ะเป็นไงล่ะครับ หลังจากนั้นผมจะวางเป็นหัวคนออกมาจากชักโครกนะครับเอ๊แต่ว่าหน้าตาผมมันเป็นไงหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ไหมเออแต่ทำ Skibidi มันไม่น่าหล่อหรอกมั้งนี่เลยบอกเลยว่าหน้านี่อาปากหวอเลยไงนี่ยิ้มเห็นฟันด้วยไงยี่เลยไงอืมหลังจากนั้นวางหมวกเพชรด้วยโอ้โหเป็นไงโคตรจะเท่วางมือด้วยมีมือด้วยเป็นไงนี่ถือดาบเพชรเป็นไงล่ะโคตรเท่ครับนี่แหละครับเสร็จแล้วเรามาดูข้างในต่อดีกว่านะข้างในบ้านเนี่ยจะมีเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวขอทำข้างในก่อนนะนี่หลังจากนั้นวันทำเป็นข้างในบ้านเป็นแบบว่าบ้านกระจอกกระจอกหน่อยๆนะแต่ว่าก็มันพออยู่ได้นะวางเป็นธงสีฟ้านี่ก็จะวางเป็นที่คับของไงห้องครัว และนี่ก็เป็น Skibidi ของ Professional เป็นการสร้างที่สวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมคิดว่าการออกแบบภายนอกภายในคุณผู้ชมคิดว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ยเป็นผมผมให้สิบไปเลยการออกแบบที่โคตรจะสวยงามมีทั้งทิชชู่ไม้ขัดส้วมและขี้ที่อยู่ใต้ชักโครกนั้นเป็นการออกแบบที่สร้างสรรค์จริงๆแถมยังมีก้อนขี้ที่ลอยน้ำตุ๊บป่องอยู่คุณผู้ชมคิดว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ดีกว่าอย่าลืมคอมเมนต์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Professional ด้วยนะครับผมดูจากภายในแล้วเป็นการสร้างที่แบบเรียบง่ายและน่าอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมเอง Professional เลือกเบอร์ผม
แฮกเกอร์ อาจารย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวัสดีครับเมื่อคืนผมเลื่อนช็อตผ่านนะผมได้เจอ Skibidi เต็ม YouTube ไปเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างเวอร์ชั่นของแฮกเกอร์มาแล้วกันนะโถส้วมแฮกเกอร์ต้องสีดำอ่ะเฮ้ยไงล่ะครับมันเหมือนเครื่อง PlayStation สีดำไหมอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันคือชักโครกนะ มาดูดีกว่าว่าผมจะสร้างรูปแบบยังไงอ่ะเฮ้ยรูปแบบของชักโครกของแฮกเกอร์นั้นมันต้องสีดำมันถึงจะเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยคุณเคยเห็นชักโครกสีดำไหมอ่ะคุณเพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละครับก็คือชักโครกของผมเนี่ยแหละ <laughs> ไงล่ะครับเดี๋ยวฝอสร้างสร้างมีเป็ดน้ำเป็ดลอยน้ำด้วยเฮ้ยนี่ครับนี่ก็เป็นทิชชู่เฮ้ยวางไหลลงมาอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะผมคิดก่อนนะเอาเอาเป็นทิชชู่อันนึงอ่ะเฮ้ยหลังจากนั้นก็จะสร้างหัวแฮกเกอร์ออกมาอย่างนี้เลย <laughs> จะทำหัวตัวเองยังไงดีอ่ะเขาคิดก่อนนะจะปุ๊บเอาเป็นแลบลิ้นออกมาอย่างนี้ละกันนะเฮ้ยน่ากลัวใช่ไหมล่ะเฮ้ยนี่แหละครับแฮกเกอร์เองอ่ะเฮ้ยไงมีคิ้วด้วยโอ้โหหล่อเท่จริงเลยอ่ะเฮ้ยหลังจากนั้นก็จะวางมืออ่ะเป็นแบบว่ามือที่ชั่วร้ายแบบคำอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็จะวางเป็นไม้ดูดซ่วมแงบอืมเรามาดาเข้าในบ้านกันดีกว่านะเฮ้ยข้างในบ้านก็จะทำแบบเรียบง่ายเป็นห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆแล้วกันเนอะเฮ้ยไอเหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าเราต้องแตกแตกต่างกันหน่อยนึงอะเฮ้ยตกแต่งเล็กๆเรียบร้อยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยต้องทำให้เรียบร้อยนะครับเฮ้ยวางตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้ ตรงนี้ทำเป็นโต๊ะคอมอ่ะแล้วก็ทำซิงค์ล้างจานอ่ะเฮ้ย เป็นไงล่ะครับและนี่แหละคือโถ Skibidi ของแฮกเกอร์นั่นเองอ่ะเฮ้ยเป็นไงล่ะครับเฟียวฟาวแกงขี้เหล็กใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องให้ใครบรรยายเดี๋ยวบรรยายเองอ่ะเป็นการออกแบบที่สวยงามไหมล่ะครับขออนุญาตขิงตัวเองหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแฮกเกอร์ด้วยนะครับผมตั้งใจสร้างมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> โถ นี่เลยทิชชู่เป็นกองเลย <laughs> สลับชักมันสลับแฟบนะอืมไงล่ะครับมีเป็ดน้อยด้วย <laughs> โคตรเท่ครับข้างในบ้านนี่ก็จะบอกว่าน่าอยู่หน่อยๆแล้วการตกแต่งที่ยอดเยี่ยมเฮ้ยไงล่ะครับเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กจริงๆอ่ะเฮ้ย วางนี่เหรอเรียบร้อยอ่ะโคตรจะหล่อเท่เหล่ท่อหล่อเท่ <laughs> ขำโชว์ไปทีนึงไงล่ะแหมมันหล่อเท่งก็จึงกรึบกรึบเต้นโชว์ไปทีนึงเต้น Fortnite โชว์ไปทีนึง <laughs> วาย พระเจ้า
อืม ชักโครกอะไรปัญญาอ่อนพวกมึงดูกูนี่เดี๋ยวนี่นะดูพระพระเจ้าพระเจ้ามันต้องสร้างอะไรใหญ่ๆอลังการการสร้างขนาดนี้ไงล่ะแต่ชักโครกสีเยอะสีฟ้าเนี่ยเคยเห็นนะเปล่านี่มีที่นี่ที่เดียวนี่ขอวางเรียบร้อยก่อนนะวางรอบๆเลยนี่ไม่ใช่ขี้นะแต่คือชักโครกของพระราชวังไงนี่มันต้องมีบัลลังก์ขนาดนี้ไงชักโครกสีทอง เหลืองอลามมาเลยนี่แหละชักโครกของพระองค์พระองค์ทรงโอเค ไงล่ะ ทำชักโครกเหลือๆเงี้ยชักโครกเน่าๆชักโครกสกปรกนี่น้ำไหลมาด้วยไงแล้วก็จะมีน้ำเหลืองๆน้ำเหลืองๆคือน้ำอะไรก็ไม่รู้แต่อย่าคิดเอาเองเลยกันนะแล้วก็ฝาชักโครกสีขาวไงหลังจากนั้นก็จะวางเป็นหัวตัวเองอย่างนี้นะ หัวพระเจ้าโผล่ชักโครกกูละเหลือจะเชื่อจริงเลยแต่ว่ามันก็ต้องทำมานะเพื่อคนดู วางนี้ขึ้นมาเลย วางปากข้างในด้วยนี่มีลิ้น นี่มีคิ้วด้วยไงแล้วจากนั้นก็ใส่มงกุฎลงไปไงมงกุฎแห่งพระองค์นะเรียบร้อยเข้ามาดูข้างในดีกว่ามาข้างในนี่ก็จะไม่มีอะไรมากนี่มีแต่ความพระราชวังและความหรูหราไงเราจะทำความเป็นตีตัวเองนะอย่าลืมด้วยนะวางกระจกไปด้วยนี่วางตกแต่งเรียบร้อยไงให้มันดูน่าอยู่ไงเยอะไงบ้านของพระองค์ทรงน่าอยู่ใช่ไหม ไงล่ะวางหัวเนี่ยไงน่าอยู่กับคนอื่นเขาเลยไงมีสองชั้นไงคนอื่นเขามีชั้นเดียวนี่กูมีสองชั้นเลยไงนี่ก็จะวางเป็นพรมเช็ดเท้าแล้วก็จะวางเป็นห้องครัวตรงนี้ด้วยนะไงน่าอยู่ฟินฟินเลยไงฟินยอดเลยไง วางเข้าไปเลยแปะรูป เรียบร้อยและนี่แหละคือชักโครกของพระเจ้า
และนี่ก็เป็นชักโครกของพระเจ้าเป็นการสร้างที่อลังการงานสร้างจริงๆผมก็เป็นฝีมือของพระเจ้าคุณผู้ชมคิดว่าการออกแบบนี้เป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพระเจ้าด้วยนะครับผม ทั้งการออกแบบภายนอกและการออกแบบภายในสุดติ่งจริงๆ การออกแบบภายในนั้นเป็นการสร้างบ้านแบบโมเดิร์นและที่สำคัญการตกแต่งด้วยธรรมชาติเป็นการออกแบบที่น่าอยู่ซะจริงคุณผู้ชมคิดว่าอยากอยู่บ้านของใครกันแน่อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
อืมไงนี่คือบ้านของข้าเองบ้านชักโครกไงน่าอยู่แล้วใช่ไหม